ชาวจังหวัดเพชรบุรีบางส่วนนะคะยังคงคัดค้านการปิดจุดตัดทางรถไฟค่ะที่อาจได้รับผลกระทบโดยเฉพาะการสัญจรผ่านไปมาขณะที่หลายพื้นที่นะคะเรียกร้องให้การรถไฟแห่งประเทศไทยนั้นยกรางสูงเหมือนกับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะแทนการสร้างสะพานข้ามค่ะ จากปัญหาอุบัติเหตุบริเวณจุดตัดทางรถไฟที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีทั้งเรื่องเครื่องกั้นคนขับรถผ่านและการลักลอบใช้ทางผ่านที่ชาวบ้านทำกันเองในพื้นที่ ซึ่งที่ผ่านมาการรถไฟแห่งประเทศไทยขอความร่วมมือกับชาวบ้านโดยเฉพาะจุดตัดที่เสี่ยงอุบัติเหตุสูงด้วยการปิดทางลัดผ่านทันที ขณะที่หลายพื้นที่ก่อสร้างสะพานข้ามทางรถไฟทำให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบโดยเฉพาะเรื่องของการสัญจรไปมาจนออกมาต่อต้านโครงการดังกล่าวค่ะ
ถ้าเขาสร้างสะพานเนี่ย การจราจรที่ติดขัดทันทีเพราะว่าธรรมดาเงี้ยถ้ามาดูเนี่ย จะเห็นว่า ขณะไม่ปิดเนี่ยการสัญจรไปมานี่ยังโอ้โหลำบากเลยติดโอ้โหตอนเช้าเนี่ย
ขณะเดียวกันนะคะชาวบ้านก็เรียกร้องให้เปลี่ยนวิธีการให้ยกรางรถไฟให้สูงเหมือนในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แทนการสร้างสะพานข้ามเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบกับชุมชนและการระบายน้ำลงทะเล ปัจจุบันนะคะจังหวัดเพชรบุรีมีจุดตัดทางรถไฟที่อนุญาตถูกต้อง สี่สิบหก แห่งมีเครื่องกั้นและไม่มีเครื่องกั้นหลังอย่างละ ยี่สิบสาม แห่งจุดตัดที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือว่าที่ชาวบ้านทำกันเองนั้นมี ห้า แห่งรวมระยะทางกว่า แปดสิบ กิโลเมตรค่ะ